ฟ้า ฉันยังงงอยู่เลยว่าทำไมคดีบ้านสวนแห่งความมืดถึงถูกตัดสินแบบนั้น ดูยังไงมันก็คือการกระทำอนาจารเด็กนะ ทำไมศาลไม่ใช้มาตรา สองแปดสาม ทวิ
ฉันก็คิดว่ามันน่าจะเป็นมาตรานั้นนะ แต่มันคงมีรายละเอียดที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด
ดูเหมือนพวกเรากำลังถกเถียงเรื่องคดีบ้านสวนแห่งความมืดกันอยู่ใช่ไหมครับ นี่คือคดีที่ผมอยากจะยกมาเป็นกรณีศึกษาในวันนี้พอดี
อาจารย์ครับ ผมสงสัยว่าทำไมจำเลยทั้งสอง ถึงถูกตัดสินตามปอมาตรา สองแปดสาม วรรคสาม ซึ่งเป็นความผิดฐานเป็นธุระจัดหา แทนที่จะเป็นปอมาตรา สองแปดสาม ทวิวรรคสอง ที่ดูเหมือนจะตรงกับการกระทำมากกว่าครับ
นั่นคือคำถามที่ดีมากพายุ คำตอบอยู่ที่เจตนาครับ มาตรา สองร้อยแปดสิบสาม ทวิ วรรคสอง ระบุว่าการกระทำต้องเพื่อสนองความใคร่ของตนเอง หรือผู้ร่วมกระทำความผิดกับตน ในทางกลับกัน มาตรา สองร้อยแปดสิบสาม วรรคสาม ระบุว่าการกระทำนั้นต้องเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ในคดีนี้ จำเลยไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำอนาจารกับเด็กด้วยตัวเอง แต่มีเจตนาที่เป็นธุระจัดหาเพื่อให้ลูกค้า ซึ่งก็คือผู้อื่นมากระทำแทนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับฟ้า การกระทำของจำเลยทั้งสองคน คือการพาเด็กไปเพื่อค้าประเวณี ซึ่งเป็นไปเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น ไม่ใช่ของตนเอง ดังนั้นการกระทำจึงเข้าข่ายความผิดตามมาตรา สองแปดสาม วรรคสาม
ผมเข้าใจแล้วครับ มันเหมือนกับว่า แม้ผลลัพธ์จะดูคล้ายกัน แต่เจตนาที่แท้จริง เบื้องหลังการกระทำนั้นทำให้กฎหมายต้องจำแนกความผิดอย่างละเอียด
และนี่คืออีกประเด็นที่สำคัญมากครับ ในคดีนี้การกระทำของจำเลยอาจผิดกฎหมายหลายบท ทั้งการค้ามนุษย์ การเป็นธุระจัดหา และการอนาจารซึ่งศาลฎีกาในฎีกาที่ สี่ศูนย์ห้าเจ็ดทับสองห้าหกศูนย์ ได้วินิจฉัยตามปอมาตรา เก้าสิบ ว่า ในกรณีที่การกระทำกรรมเดียว ผิดต่อกฎหมายหลายบท ศาลจะต้องลงโทษในกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุด
แบบนี้ก็แปลว่า แม้จะผิดหลายอย่าง แต่ก็ลงโทษแค่ครั้งเดียว ในบทที่หนักที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นี่เป็นหลักการสำคัญในกฎหมายอาญาที่มุ่งเน้นให้การลงโทษมีความเหมาะสมกับความร้ายแรงของความผิดที่เกิดขึ้นจริงครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมกฎหมายถึงต้องละเอียดขนาดนี้ มันไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่คือการหาความยุติธรรมที่ถูกต้องที่สุดครับ
ยอดเยี่ยมมากครับนักศึกษา และนี่คือหัวใจสำคัญของการเรียนกฎหมายที่เราทุกคนต้องจำไว้นะครับ